โดนสับมานี่ตกปลาให้ไต่เด็ดดูหน่อย แดงๆเลยนะครับเดี๋ยวลองตี เดี๋ยวพักดูจะกัดหรือเปล่า โอ้โหโดนท่านผู้ชมโดนเลย ไม้เดียว ชะโดไม้เดียว โดนสับมานี่เลยสับมัน โดนสับ มานี่เลย สะบัด หูสายใหญ่เลยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันวันนี้ก็พามาตกปลาแต่เช้าเลยนะ ที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะครับ จะมีผลงานปลาชะโดยักษ์ให้ชมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปตามชมกันเลย วันนี้ก็จะมาล่าชะโดนะท่านผู้ชมไป ลุย ครับผมมาเจอครอกชะโดนะท่านผู้ชม แดงๆเลยนะครับเดี๋ยวลองตี เดี๋ยวปักดูจะกัดหรือเปล่า โอ้โหโดนท่านผู้ชมโดนเลย ไม้เดียว ชะโดไม้เดียว โอ้โห โดนเลย ชะโดไม้เดียว โอ้โหไซส์ดีด้วย สะบัด โอ้โหไซส์ใหญ่เลยครับ ไซส์ใหญ่เลยท่านผู้ชม ไม้เดียวเลยอ่ะ โอ้โห สุดยอด ใส่ไม่ธรรมดาใส่ไม่ธรรมดา ใส่ไม่ธรรมดา ใส่อย่างนี้ตึงๆ ซ้อน ต้องระวังนะครับ ตัวเบ็ด3ทาง2ตัวอย่างเงี้ย ซ้อนหาง นี่โอ้โหหลุดพอดีเลยเห็นไหม ตัวเบ็ดเกี่ยวสวิง ใส่ตึงๆ ท่านผู้ชม โอ้ มาแล้ว ตัวเบ็ดเกี่ยวสวิงหลุดพอดีนะ นี่เลย กัดเหยื่อตัวนี้เลยลาพาร่าลิโต้แลบ9นะ ตัวนี้ แล้วก็คันที่ใช้นะครับเป็น คันโทมาน่า แบ็คเพอร์เวท20-40นะครับ ความยาว7ฟุต3เซนดีเซนไว แล้วก็เหนียวมากนะตัวนี้ท่านผู้ชม สุดยอดเลยตัวนี้เป็นตัวใหม่มีวางจำหน่ายแล้วนะครับแต่แบงค์เดิมนะ แต่ออกแบบมาสวยก็เดิม แล้วก็ประกบกับรอก G-Max กัปตันนะครับ นี่เลย ตีดีมากท่านผู้ชม แล้วก็ สาย PE G-Max ถัก 8+1 PE 4 นะ ตรงเนี้ยเป็นป่ามายาลาบนะครับ ปล่อยลงไม่ได้นะต้องงัดอย่างเดียว PE 4 ควบคุม สายฟูโรคาร์บอนเป็น ฟูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max นะ60 ปอนด์ โอเคเดี๋ยวมาชม ไซส์กันท่านผู้ชม ตึงๆเลยตัวเนี้ย 4-5 โล ดูนะ โห ดุมากไม้เดียวท่านผู้ชมชะโดไม้เดียวอีกแล้วโอ้ลายสวยๆครับเย้ โหคว้า กุ๊บอยู่เลยอ่ะ สุดยอดโอเคเดี๋ยวชมแต้มต่อไปครับ ถ่ายรูปกันก่อน ครับผมมาเจอครอกชะโดแดงๆเลยนะท่านผู้ชม เห็นชัดแล้วนะครับเดี๋ยวลองตี หยอดปากดูตรงนี้น้ำค่อนข้างโล่งนะ จะกัดไหมเดี๋ยวมาตามชมกัน ขึ้นมาดูหน่อยสิไซส์ใหญ่หรือเปล่า ยังไม่มีอาการนะ กัดเลยท่านผู้ชม กัดเลย กัดแล้ว ฟองท่วมเลย ตบ ไม่ยอมกัดตบอยู่นั่น เป็นยังไงเนี่ย ตบอีกแล้ว ไม่กัดตบอย่างเดียว ตบอย่างเดียวเลยอ่ะ ซับมานี่เลยซับ ตบอยู่นั่นเป็นยังไงตบอยู่นั่นน่ะ ตบอยู่นั่นเป็นยังไง โอ้โห เนี่ยตบเข้าแก้มอีกแล้วท่านผู้ชม ไม่เข้าปากอีกแล้วอะ ตบอยู่นั่นน่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมด เข้าแก้มอีกแล้ว ไม่ได้ลงหรอกปิดเบรกตายไปแล้ว แรงจัดเดี๋ยวเราอะ เรียบร้อย โอ้โห ตบตึกตักตึกตักเข่าแก้มท่านผู้ชม โอ้โห ตบอยู่นั่นอะ เต็มแก้มไปเลย ย้อนแสงนะ ท่านผู้ชมสักครู่ โอ้โหตบตึกตักตึกตักตึกตักเนี่ยไม่ยอมอ้าปากอะท่านผู้ชม แล้วเจอวัดสวนเจอแก้มสิครับ สักครู่นะย้อนแสง นี่เลยคันที่ใช้โทมาน่าแบ็คเพร์ลเวท20-40 เซนดีเซนไวเหนียวมาก สุดยอดนะ แล้วก็ประกบกับ G-Max กัปตันนะครับ สวยงามตีดีมาก สาย PE เนี่ย G-Max ถัก8+1 PE 4 สายฟูโรคาร์บอน60 ปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max มาดูไซส์กันท่านผู้ชม นี่เลย เหยื่อตัวนี้เลย เบ็ดมันคม ลาพาร่าลิโต้9ตบติดแก้มอ่ะท่านผู้ชม สุดยอด โอ้โห ดูกันเต็มๆนะครับ เย้ มาอีกหนึ่งแต้ม โอเคเดี๋ยวชมกันต่อแต้มต่อไป ครับผมมาเจอครอกชะโดนะครับแดงๆเลยนะกลางน้ำ เดี๋ยวลองตีเหยื่อปักดูจะกินหรือเปล่า ก่อนลมจะมานะ เห็นชัดแล้วนะครับ น้ำแดงๆเงี้ยเราลองใช้สีแจ่มๆสีโคมๆอะไรเงี้ยนะ น่าจะสะดุดตาหน่อย แม่ใหญ่นะท่านผู้ชม น้ำหางไม่ธรรมดาเลยตัวเนี้ย ตบอีกแล้ว เดี๋ยวรู้จักตบนี้ มันจะอยู่ไม่ลึกนะ เดี๋ยวลองลาวาล่าลิโต้8ดูก่อน ถ้าอยู่ไม่ลึกเนี่ย8น่าจะกัดโดนดีกว่านะครับ ยังไม่เจอ อยู่ที่9เลยเหรอ อยู่ระดับลิโต้9แล้วลองเปลี่ยนสีกันหน่อย ส้มๆกันหน่อย สีส้มสมหวังหน่อยสิ ตบอีกแล้วตบอีกแล้ว ตบอีกแล้ว โอ้ย นี่เลย จิกปุ๊บกัดเลย เป็นไง นี่ มานี่เลย โอ้โห ไม่ใช่ตัวใหญ่ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ ไม่ใช่ตัวใหญ่ โดนใต้คางอีกแล้ว โดนใต้คางอีกแล้ว โอ้โห ตบตบตบ โอ้โหแรงเหรอ มานี่ โอ้โหหลุดเลยท่านผู้ชม หลุดไปแล้ว เรียบร้อย ติดใต้คางนิดเดียวนะกัดลาพาร่าลิปโต้9สีส้มนะครับ โอเค เดี๋ยวชมกันต่อ ตัวใหญ่ไม่กัดกัดตัวเล็ก4 โล 7
เอามาชั่งเรียบร้อยแล้ว
ดูน้ำห่างก็รู้แล้วปลาไซส์ไหน อันนี้น่าจะไปไกลหน่อย นู่นตี โอ้โห ตีอย่างเงี้ยจะเอาป่า
โอ้โหนอ
spinner ก็ไม่ทำงาน ตีอย่างสวย spinner ไปไม่ทำงานอีกกู
เหยื่อตัวนี้กัดดีสุดแล้วแต่ตียากที่หายขวาง ถ้าลิปโต้นี่แม่งตีพุ่งดิ
ลิโตกับตบอย่างเดียวพืดพัดพืดพัดพืดพัดอย่างนั้นพวกนี้ เข้าสองตัวคู่กันแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมันกดนาน ไปไกลหน่อย ถ้ามันอยู่คู่กันตลอดอ่ะ
ไปไกล
มันไปไกลแล้วมันก็มีอาการ แต่ถ้าเข้าใกล้มันปุ๊บอีกตัวออกเลย เนี่ยตีโอ้โหแม่จิบด้วยไม่ทันกูแล้ว โอ้โหตบอีกแล้ว ไม่กัดอะตบอีกแล้ว
โอ้โห โอ้โห
บอกแล้ว
โอ้โห3 ทีมันยังไม่โดนอีกเหรอ
มันตบมันไม่ได้กัดหรอก พุทพัดพุทพัดอย่างนั้นแหละ เนี่ยตบอีกแล้วเนี่ย
ตบอีกแล้ว
สองตัวเลยเนี่ยอยู่ด้วยกันอะ ไม่ยอมกัด
เอาแล้วมันทำไมตกพร้อมกันเนาะ
มันอยู่บริเวณ ลูกมันไง
คือมันพุ่งชนเลยเหรอ ไม่ใหญ่ เขียวอีพ่อมันอะขึ้นจิบนะพี่ อยากให้แม่มันดำลึกๆไว้ รอดท้องครับ
อยากได้แม่มันตีห่างๆคอกอะแม่มันอยู่ห่าง
นั่นแหละ พยายามอยากรอดไปลึกๆ
<laughs> ไม่ต้องเลือกตีซ้ายหรือขวาคอกไปเลย <laughs> แม่มันอยู่ห่าง มันก็ดูแม่มันจิบนะคนละที่กับลูกกันเลย มันยังไม่จิบเลยเนี่ยมึงดูนะพักแล้วน่ะ มีแต่ตัวผู้จิบอะ
ตัวผู้3 โลเงียบ เอาตี โอ้โหช็อตนี้ตีไม่ตีด้วย เด็กแล้วล่ะ
ตบอีกแล้ว ไม่ยอมกัดตบอย่างเดียว จุดจบสายตบ
ใกล้จะใส่แล้ว ใกล้จะใส่แล้ว เหยื่อแม่จะไปเนี่ย ขวางลมไม่ใส่
ดูตายลิโต้เลยวะ ตบติดแก้มอีกก็ว่า
ยังมีปั๊บใช่ไหม
ไอตัวเมื่อกี้ตรงเนี้ย ไอ ไขรอปากแหว่งวงขางเคิงเละไปหมดอะ
ใหญ่ไหม
3 โลกว่าได้ไหม
ประสบการณ์สูงใช่ไหม
แล้วก็ดุด้วย ปากฉีกหมดอะ แผลเก่ามั่งแผลใหม่มั่งมั่วหมด โอ้ จิบแล้วแม่มันนะเดี๋ยวรอลุกขึ้นแล้ว เสร็จโจร ก็มี
โอ้ไม่อยู่ วักเลย
ไม่ส่งมันนะ
ก็ส่งแล้วเนี่ย
<laughs> ส่งเหมือนกบยางอ่ะสินะ <laughs> ไอ้ตึกตึกตักตักอะส่งหน่อยยึก กดไฟสปูนสายไหลเลยให้มันคาบไปก่อน โดนซับมานี่ตกไปไต่เด็ดดูหน่อย โดนบอกเลย ดู ไม่เท่าไหร่วะ
อย่าแม่ครับ
โอ้โห ตกปลาให้ไต่ดูซะหน่อย
โดน
บอกแล้วมันตายลาคาร่านี่แหละลิโต้นี่แหละ <laughs> ตกปลาให้ไต่ดูซะหน่อย
ตกตกตก
กัดนี่อยู่เลย
ตัวผู้ตัวเมียครับนะ
โอ้ น่า
ตัวเมียหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่ะ
ตัวเมียน่ะ
มันจะใช่เหรอเนี่ย ไม่ใช่ตัวที่จิบเหรอ มานี่ เรียบร้อย รู้จักไหมลาพาร่า ลิโต้9สีโคมตัวนี้บริษัทเพิ่งส่งมาให้ มาแล้วท่านผู้ชม อีกหนึ่งแต้ม นี่เลยท่านผู้ชม ร้อนๆเลย ตัวนี้ คันลาพาร่า <laughs> คันลาพาร่าโหพูดผิดพูดถูกเลยท่านผู้ชมร้อนจัด คันโทมาน่าแบ็คเพอร์เวท20-40สับเข้าไปปึงปังมากเส้นเหนียวมากนะผมแนะนำเลย แล้วก็รอก G-Max กัปตันนะครับตีดีมากตีลื่นมากนะ สาย PE เนี่ย PE G-Max ถัก8+1ผมใส่ PE 4เลยนะครับลุยป่าด้วยควบคุมนะ สายฟูโรคาร์บอน60 ปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max เดี๋ยวมันดูกันท่านผู้ชม ดูไซส์กัน นี่เลยเหยื่อที่ใช้ ลาพาร่าลิโต้9นะ ตัวนี้เป็นสีโคมนะครับ สุดยอด นี่ ไซส์สวยๆแล้วครับประมาณ 3-4 โลนะตัวนี้4 โลน่าจะได้ สีสวยๆลายสวยๆเลย มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวตามชมแต้มต่อไป ครับวันนี้ก็ถือว่ากัดสนุกนะท่านผู้ชมกับชะโดเหยื่อปักนะครับอันนี้ก็ เหยื่อจาก ลาพาร่านะท่านผู้ชมลิโต้นะครับ แล้วก็ขอบคุณอุปกรณ์จาก G-Max และโทมาน่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย